ที่เขาให้บนเครื่องบิน ป้อมเปิดดีมีอะไรบ้าง นี่มีหูฟัง มีผ้าห่ม ผ้าห่มคงให้ยืม แล้วก็อันนี้ดู มีถุงเท้า
อ่ะทำคอนเทนต์หน่อยนะ
ผ้าปิดตา
ทำคอนเทนต์ให้พ่อหน่อยอ่ะ
ทาลิปออน
สีแดงหมดเลย
แดงสดใสชอบชอบแปรงสีฟันยาสีฟัน
กระเป๋าไม่มีที่ใส่
มันร้อน มันเลยหายใจไม่ออก มากันสอง
ไปกันสองคนนะ
มาหาเพื่อนใหม่เอาข้างหน้า
ได้แล้วค่ะ
ได้เพื่อนแล้วสองคน พี่หมูกับ
พี่อ่ำค่ะ
พี่อำ เลี้ยวเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ย เลี้ยวสามรอบสี่รอบ พี่เพนจะให้ทุกคนดูทีวีบนเครื่องนะคะ สายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์ สายการบินเตอร์กิชใช่ไหมเตอร์กิชแอร์ไลน์ใช่ไหมคะ
เตอร์กิส
นี่เขามีเมนูให้เลือก แล้วก็จะดูหนังก็ได้ หนังก็จะมีให้เลือกอีก ว่าจะดูหนังของอะไร จะดูของตุรกีก็ได้ นี่สมมติของตุรกีก็จะมีหนัง อันนี้หนังใหม่ แล้วก็สมมติเข้าหนังไปแล้วนะ ดูใช่ไหม เอาเมื่อกี้พี่เพนดูค้างอยู่ เล่นใหม่ก็ได้ เพจากเล่นจากเดิม อุ้ยเมื่อกี้เขาให้เลือกภาษาไทยแล้วนี่ไม่ให้เลือกแล้วอะ เพราะว่าพี่เพนเล่นจากเดิมเดี๋ยวนะ Do you want to exit เอาเรื่องใหม่ดีกว่า นี่ดู แล้วเขาให้เลือกภาษาด้วยนะ เมื่อหนังเรื่องเมื่อกี้มีภาษาไทยให้เลือกแต่เรื่องนี้ไม่มี แล้วก็ลองออกไปดูอันอื่นนะคะ นี่จะดู live TV ก็ได้ ก็ทีวีที่แบบกำลังเปิดสดๆตอนนี้ หรือจะดูหน้าเครื่องก็ได้ แต่คงมองอะไรไม่เห็น หน้าเครื่องก็มี live camera มืดตื้อเลย เมื่อกี้ตอนเครื่องขึ้นอ่ะ เห็น runway แต่ตอนนี้คืออยู่บนท้องฟ้าแล้วตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มก็เลยมองไม่เห็น ออกไป ดูอะไรอีก ดู music ดูดิ นี่ เอาเพลงป๊อป แล้วก็เลือกเพลง มีอะไรน่าฟังบ้างอ่ะ อันนี้สวยๆ ดูดิ Midnight โอ้ ลาเวนเดอร์ แล้วก็มีหูฟังเสียบให้ฟัง ตามนี้นะคะ
วิวตุรกีดิ
เครื่องเขาก็จะเสิร์ฟอาหาร2มื้อนะคะ แล้วก็มีเมนูให้เลือกเป็นภาษาตุรกีแล้วก็ภาษาอังกฤษ เมนูวันนี้ก็จะมี สลัดผักนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้เลือก2อย่าง ก็คือจะเอาไก่กับผัก แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ข้าวหอมมะลิ หรือว่าจะเอา อันนี้พี่เพนแปลไม่ออกว่ามันคืออะไร แต่ว่ามีซอสมะเขือเทศ แล้วก็ไฟ ซูชิ น่าจะเป็นปลาย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีเค้กแครอท นะคะ แล้วก่อนที่เครื่องจะ landing ก็มีอีกมื้อหนึ่ง มีอะไรเนี่ย Seasonal fresh fruit มีผลไม้สดอะ แล้วก็ให้เราเลือก2อย่าง ให้เราเลือก2อย่าง มันฝรั่ง แล้วก็ มะเขือเทศปิ้ง หรือว่าจะเอาวัฟเฟิลกับสับปะรดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีเนื้อ มีเนย แล้วก็มีแยม ขนมปัง นอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องดื่มนะคะ ตามนี้เลย มีชาร้อน กาแฟ แล้วก็มีไวน์ของตุรกีด้วยนะคะ แล้วก็เบียร์ มีน้ำส้ม น้ำเชอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ล แล้วก็โคลา น้ำแร่ นมนะคะ ตามนี้ อาหารตอนเที่ยงคืนนะคะเนี่ย มีสลัดผัก ก็ไม่มีน้ำสลัดนะ ก็มีผักอะ สวนผัก drink เอาซัวเชอรี่ เชอรี่ เชอรี่ juice yes no no not apple อ๋อ do you have
ไม่มีแอปเปิ้ล
two choice เหรอ เออ yes อาหารมื้อค่ำ มื้อดึกเที่ยงคืน มีผักนะคะ อันนี้คืออะไรนะ
เอาอีกเอาอีก
บีทรูทเหรอ แล้วทำไมมันไม่เห็นมีในเมนูเลยอะ แล้วก็เค้ก เขาบอกว่าเค้กแครอท แต่ปรากฏว่าเหมือนเค้กวานิลา แล้วก็ขนมปัง แล้วก็มีข้าวผัด มีผัดเม็ดมะม่วง ไก่เม็ดมะม่วงราดข้าว อุ้ยของครูป้อมน่ากินของเพนแห้งเชียว แล้วก็มีน้ำเชอร์รี่ เปรี้ยวๆ เขาบอก อร่อยมากๆเลยค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง หอมเครื่องเทศแบบพิเศษเด่นขึ้นมาตัวหนึ่งอะ แต่ว่านึกไม่ออกว่าอะไร หอมนะครูป้อมนะ
This one for her and this for me. One chicken, one pasta. Yeah.
ได้ทั้งเลสทั้งไวท์พี่โชว์ไว้หน่อยดีคะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะขอเปิดหน้าไหมอ่ะ
<laughs> นี
เดี๋ยว่ขากลับก็เอากลับบ้าน
ตัวตุรกี อีกเมนูหนึ่งเป็นแบบนี้ไม่รู้อะไร เส้นพาสต้ากับอะไรไม่รู้
เป็นพาสต้าครับอะไรไม่รู้อ่ะแต่มันจะขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นตัวเลขเวียนมา
นี่ ถ่ายให้ดู เขาบอกว่าตอนนี้เหลืออีก 6,495 กิโลเมตร ถึงอิสตันบูล
เดี๋ยวมันจะสลับกันขึ้นมาความสูง
แล้วก็
9,000 เมตร 10 กิโลอ่ะ
นี่
เอา37
สูงจาก พื้นดิน 9,144 เมตร ความเร็ว 806 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะตอนนี้ กรุงเทพเวลาจะตีหนึ่งแล้ว นั่นๆๆกรุงเทพจะตี เที่ยงคืน 20 นาทีที่อิสตันบูล สองทุ่ม 20
เรากำลังจะบิน
Time left คืออะไรวะ
ผ่านเส้นเวลาพอดี
เหรอ
เวลาจะเปลี่ยนละเริ่มครับ
หนูยังไม่เห็นอุณหภูมิเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเวียนมา
พี่เขาบอกว่า -30 กว่าองศาเลยตอนเนี้ย
พี่หมูบอกมันจะเวียนมา ข้างใต้ข้างใต้นั่นข้างใต้จอ
อ๋อ อ๋อนี่ไงมาแล้วใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ อ้าวไหนยังไม่เห็นมีอ๋อไข่เป็นแบบแพนเค้กเลย ตอนแรกนึกว่าจะเละๆแล้วก็มี potato มันฝรั่งกับมะเขือเทศ กาแฟดำร้อนๆ กับ น้ำเชอร์รี่อร่อยก็เลยเอาใหม่ -4 จากลบเท่าไหร่นะ38ใช่ไหมตอนแรก
ตอนนี้
ตอนนี้เหลือ -4 แล้ว
สูงสุดมันลบต้อง60อะ
โอ้-60เลยเหรอคะ
ที่บิน
ประมาณน่าจะ8องศาเนาะ
มาแล้ว
ถึงแล้วลงนิ่มมาก
เบรกเร็วๆนะ
แล้วก็เบรกเร็วไม่ไกลเลย
เบรก
เบรก 10 วิถึงหยุดแล้ว
ไม่เหมือนบ้านเราเบรก
runway สั้นด้วย
โอ้ยขับขั้นเทพอ่ะ
ใช่ใช่ ไม่มันตรงนี้ ได้ไม่ได้
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Dünyanın buluşma noktası İstanbul Havalimanı'na hoş geldiniz.
7องศา
Yolculuğunuzun rahat ve
สิกีสแปลว่าทางออก